สวัสดีครับ มาแต่ใด มาแต่ใดกัน
ตาพยาครับ
ตาพญาสวัสดีครับ กินข้าวกินปลามายัง
ยังเลยครับ
มาอีหลามา มาแต่ตาพญานัดเซลไว้บ่
ใช่
ผู้ใด โอ้เซลพี่โอ้นัดกันเลยพอดี โอ้จัดไปจัดไป เบิ่งรถมายัง
ยังค่ะว่าจะมาดูที่นี่
เอารถอะไร
ไม่รู้พ่อเหมือนกันพ่ออยากได้อีซูซุ
พ่ออยากได้อีซูเฮามาซื้อแทน
ใช่
ซื้อให้พ่อเนาะ
ชื่อพ่อ
ซื้อพ่อเลยพ่อเฮ็ดอาชีพหยังอยู่นี่
พ่อทำไร่ทำนาเกษตรกร
ปลูกอะไรครับ
ชอบปลูกข้าว
กี่ไฮ
มัน48ไร่
โว้48ไฮเลย เป็นลูกค้าธกสนะบ่พ่อ พ่อเป็นลูกค้าธกสนะบ่ เป็นลูกค้าธกสนะบ่เกรด A บ่ เกรดหยังA พรีเมียม <laughs> ไล่หมดอะเลือกเอาเลย เอาหยังเอาอีซูซุโตโยต้า
ที่ผ่อนถูกๆหน่อยครับ
เอาผ่อนถูกๆส่งถูกๆได้หมดละครับ
ครับส่งถูกหน่อย
ว่าแต่พ่ออยากได้ เอายังสั้นยังสี่กินข้าวก่อน
ไปกินข้าวก่อนเด้อพ่อเด้อเดี๋ยวสั่งข้าวให้กินครับ
แม่บ้านเขาไม่ลงอยู่หน้ารถ
แม่บ้านมายอมลง อยากนั่งตากแอร์ เดี๋ยวกินข้าวก่อน กินข้าวธนาคารมาเช็คเครดิต เช็คเครดิตเสร็จปุ๊บเฮาหูวงเงินเฮายางเลือกเอาเลยอยากได้ขั้นใด
ครับ
โอเคบอ
ครับ
เดี๋ยวนางกินข้าวก่อนหาข้าวหาปลาลูกค้ากินก่อน มาตั้งแต่จะโมงตาพญา
ก็ประมาณ6 โมง
6 โมงอยู่หมองใดของตาพญา
เขตทับไทย
ทับไทยโอ้ใกล้ๆทับไทยใกล้ๆ100
ครับ
กว่าโล
100 โล
<laughs> 100 โลใกล้ๆใกล้ๆ100 โลไปพาหลานพาลูกกินข้าวก่อนนะเซลพี่ ดูแลข้าวปลากระป๋องมาม่าโอวัลตินไวไฟฟรีโอที่เบิกให้เพิ่นน้ำ นะครับเกษตรกรนะครับปลูกข้าวปลูกมัน ปลูกแตงโมปลูกบักทุเรียน48ไฮนะครับเป็นลูกค้าธกสนำเดี๋ยว พี่น้องที่เขามาหาอยากได้รถผ่อนถูกๆอีหยังจัดให้ได้หมดครับพี่น้องครับ มาปุ๊บกินข้าวเช็คเครดิตเลือกรถเลยนะครับ ตามนี่ปุ๊บเดินตามป๋าบอกปุ๊บง่ายรับรถครับผมโชว์รูมอยู่เมืองไหนพี่ เห็นว่าไอ้บิ๊กซี่ไงๆตรงขามกับบิ๊กซี่เนี่ยครับเต้นนะครับ ชื่อโชว์รูมว่าดีที่สุดสระแก้วนะครับ ไปไอ้พิมพ์หาว่าป๋ายะบ้านท่าเสี่ยยะบ้านท่าเกษมรถซิ่งบิ๊กสระแก้ว ไป search หาใน ไอ้ Google Map มันบ่พอนะครับโชว์รูมชื่อว่าดีที่สุดสระแก้ว บอกย้ำกันเด้อพี่น้องเด้อและที่สำคัญช่องจริงนะครับ คนจริงไม่เก็บเงินลูกค้าทุกกรณีนะครับผมไม่มีการจองก่อนรถรับที่หลังไม่นะครับ เงินจองนี่ปัดทิ้งไม่เอา ไม่รวยไม่อยากได้นะครับ500 10,000 20,000 ไม่เอานะครับ ลูกค้าได้รับรถนะครับ จังวากันเรื่องเงินนะครับ พี่น้องครับเอา FC ป๋ายะเป็นกำลังให้ใจเป็นกำลังใจให้ป๋ายะคอมเมนต์บอกเลย โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้แชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ